ทำไมมันรักษาศีลทานภาวนามาตลอดทั้งชีวิต แต่วิบากกรรมไม่จบสิ้นสักที วิบากหนึ่งหนึ่งไม่ได้ให้ผลตามใจใคร เขารู้ของเขาเองว่า ต้นต่อกรรมคืออะไรทำไว้นานแค่ไหน มีกำหนดอายุการให้ผลเท่าไหร่ มีกรรมใหม่ประมาณไหนไปทัดทานได้ แต่เราอยู่ในเกมกรรมที่ตัวเองไม่รู้อะไรเลยลืมไปหมดแล้วว่าเคยทำอะไรมาแล้วก็ต้องมาเผชิญหน้ากับวิบากที่ให้ผลอยู่เดี๋ยวนี้ สมมุติง่ายๆคุณดูธรรมชาติของผู้มีอำนาจมีชื่อเสียง หลายคนทำในสิ่งที่อยากทำและทำได้ทันทีแบบไม่ต้องคิด บางคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอาชีพ บางคนช่อฉนประชาชนจนสิ้นอายุ บางคนประพฤติผิดทางกามไม่อิ่มไม่เบื่อ บางคนโกหกได้ทุกเรื่องไม่เลือกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ บางคนกินเหล้าเมายาตลอดศพและอื่นๆ เมื่อทำบาปใดเป็นอาจิน วิบากในที่ที่เกิดใหม่ก็ต้องให้ผลเป็นอาจินเช่นกัน ทาน ศีล ภาวนา ที่ให้ผลในชาตินี้ที่ชัดเจนคือให้ผลกันที่ใจครับ ใจเป็นสุขขึ้นทันทีไม่ต้องทุกข์หนักอย่างที่ควรเกิดในคนทั่วไป และจะไปให้ผลเป็นแผนชะตาใหม่เอาในชาติหน้า ซึ่งปรากฏธรรมชาติที่เหมือนต้องรอนานนี่แหละทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจขาดกำลังใจและไม่มีแก่ใจที่จะอดทนสร้างบุญสร้างกุศลให้ต่อเนื่อง เกือบร้อยทั้งร้อยถอดใจและยอมตัวให้บาปอกุศลกันหมด ถ้าเมื่อใดทำบุญแล้วมีความสุขมีความยินดีในบุญไม่รู้สึกว่าความทุกข์ได้ที่ยืนถนัดนัก นั่นแหละครับบุญให้ผลทางใจแล้ว ทำต่อไปเถอะ อย่าคาดหวังให้ชะตาภายนอกเปลี่ยนแปลงทันใจ และถึงเวลาจะรู้เองว่า ข้างในนั่นเองคือโลกที่แท้จริง เมื่อโลกภายในเปลี่ยนเป็นสุขอย่างสมบูรณ์ โลกภายนอกจะไม่อาจต้านทาน ในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนเป็นสุขตามไปด้วยครับ อย่าท้อนะ หมายเหตุผู้อ่าน สำหรับคนที่คิดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีนั้นอยากให้ลองพิจารณาย้อนหลังนะครับว่าทั้งชีวิตนั้นทำดีมาเท่าไหร่ทำบุญไปเท่าไหร่ ถ้านับยอดกันจริงๆแล้วบางทีเราจะพบว่าเรายังทำบุญได้น้อยมากนะครับ และสิ่งที่เรากินใช้และได้มานั้นรวมแล้วส่วนใหญ่ก็จะมากกว่าที่เคยทำบุญไปทั้งนั้นนะครับ หรือแม้แต่การทำดีกับผู้อื่นถ้าจดบันทึกกันจริงๆบางทีเราอาจจะพบว่า สิ่งที่เราทำเพื่อผู้อื่นนั้นยังน้อยกว่าที่ได้รับจากผู้อื่นซึ่งนับแล้วมากกว่ากันหลายเท่า เป็นปกตินะครับที่คนส่วนใหญ่มักจะชอบเข้าข้างตัวเองคิดว่าทำดีแล้วทำมากแล้วแต่ทำไมบุญยังไม่ออกผล น้อยคนมากนะครับที่จะได้ทำบุญทำทานหรือทำความดีให้ผู้อื่นในปริมาณที่มากกว่าตัวเองได้รับมา จึงขอฝากเรื่องนี้ไว้ให้พิจารณาด้วยนะครับ